สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยถูกทั้งห้าท่าเลยนะคะ คุณครูขอชื่นชมเด็กๆค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราไปเรียนเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ระบุนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยที่ฝึกปฏิบัติได้ สอง ปฏิบัตินาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยได้อย่างถูกต้องสวยงาม และ สาม ชื่นชมนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะ เด็กๆ เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนวันนี้นั่นก็คือการทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆ เรามาทบทวนเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องนาฏยศัพท์นั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆ นาฏยศัพท์นะคะ ก็จะมีความหมายว่าเป็นคำนะคะที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยานะคะท่าทางทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ โดยนะคะจะใช้จะใช้อวัยวะนะคะทุกส่วนนะคะของร่างกายนะคะ มาปฏิบัติเป็นท่านาฏยศัพท์นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จีบคว่ำ จีบหงาย ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง และตั้งวงล่างนั่นเองค่ะ ค่ะ นาฏยศัพท์เบื้องต้นนะคะ ที่เด็กๆได้เรียนไป นั่นก็มี จีบคว่ำ จีบหงาย วงบน และวงล่างค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทบทวนนาฏยศัพท์เบื้องต้นกันเลยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การปฏิบัติท่าจีบนะคะ จีบของเราที่เราฝึกไปแล้ว เราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะใช่ไหมคะ นั่นก็คือ จีบคว่ำและจีบหงายนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆนะคะ เรามาฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ นั่นก็คือจีบหงายค่ะ ให้เด็กๆทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ โดย ให้นิ้วหัวแม่มือนะคะ มาจรดข้อแรกนะคะ ของปลายนิ้วชี้ จากนั้นนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วกรีดออกให้ตึงนะคะ ในลักษณะคล้ายๆกับพัด และจุดสำคัญคือหักข้อมือเข้ามาหาลำแขนให้ได้มากที่สุด ลองทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณครูจะทำไปพร้อมๆกับนักเรียนทั้งสองมือเลยนะคะ เริ่มจากใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ค่ะ จากนั้นนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วกรีดออกให้ตึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้ว หงายจีบขึ้น หักข้อมือเข้ามาหาลำแขนนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าคุณครูจะหักข้อมือให้จีบนะคะ ตั้งขึ้นเป็นจีบหงายค่ะ ค่ะ เด็กๆ เรามาทบทวนจีบคว่ำกันอีกหนึ่งท่านะคะ ค่ะ จีบคว่ำนะคะ เด็กๆ ก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ โดยนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกนะคะ ให้ตึงเลยค่ะ จากนั้นให้คว่ำจีบลงแบบนี้นะคะ อย่าลืมหักข้อมือเข้ามาหาลำแขนให้ได้มากที่สุดค่ะ เด็กๆ มาทบทวนกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ จีบคว่ำนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือ มาจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้นะคะ จากนั้นนิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วกรีดออกนะคะ ให้ตึง มีลักษณะคล้ายกันกับพัดนั่นเองค่ะ หักข้อมือเข้ามาหาลำแขนเหมือนเดิม แต่อยู่ในลักษณะคว่ำมือลง เรียกว่าจีบคว่ำนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูด้านข้างนะคะ ปลายจีบจะคว่ำลงนะคะ แต่หักข้อมือเหมือนเดิมค่ะ ลองฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ ค่ะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามที่คุณครูได้สอนนะคะ แสดงว่าเด็กๆนะคะ มีการพัฒนาตนเองอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ นาฏยศัพท์ในท่าต่อมา นั่นก็คือการตั้งวงนะคะ การตั้งวงจะใช้นิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน จากนั้นให้นิ้วหัวแม่มือแยกออกมา หักนิ้วหัวแม่มือเข้ามาหาฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ โดยเราจะแบ่งการตั้งวงนะคะ เป็นตั้งวงของตัวพระและตั้งวงของตัวนางนะคะ ค่ะ ตัวพระคือผู้แสดงนะคะ ที่แสดงเป็นผู้ชาย มีบทบาทเป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ สามารถใช้ผู้หญิงหรือผู้ชายแสดงได้นะคะ ค่ะ ส่วนตัวนางนะคะ ก็จะเป็นผู้แสดงที่รับบทบาทเป็นผู้หญิงค่ะ โดยจะใช้ผู้หญิงหรือผู้ชายแสดงบทบาทตัวนางก็ได้นะคะ เรามาเริ่มต้นการปฏิบัติท่าตั้งวงตัวพระกันเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ วงบนตัวพระนะคะ เด็กๆจะต้องวัดจากระดับคิ้วหรือแง่ศีรษะนั่นเองค่ะ โดยนะคะให้นิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกันนะคะ จากนั้นหักข้อมือเข้ามาหาฝ่ามือ ให้นิ้วหัวแม่มือหักเข้าไปนะคะ หาฝ่ามือค่ะแบบนี้นะคะ ส่วนนะคะ อันนี้เป็นตั้งวงบนตัวพระนะคะ ตั้งวงบนตัวนาง จะปฏิบัติท่าคล้ายๆกับตัวพระค่ะ แต่จะมีความแตกต่างกันที่ระดับวงนะคะ เรามาเริ่มฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นำนิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน จากนั้นให้หักนิ้วหัวแม่มือนะคะ เข้ามาหาฝ่ามือ แบบนี้นะคะ แล้วก็หักข้อมือเข้ามาหาลำแขนค่ะ ตั้งวงบนตัวนาง ระดับวงจะอยู่ระดับหางคิ้วนะคะ และวงจะแคบกว่าของตัวพระนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ ฝึกบ่อยๆจะได้เกิดความถูกต้องและชำนาญค่ะ นาฏยศัพท์ในท่าต่อมา คือตั้งวงล่างค่ะ เรามาเริ่มฝึกปฏิบัติ นาฏยศัพท์วงล่างของตัวพระกันก่อนนะคะ ลักษณะมือเหมือนเดิมค่ะ ให้นิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน จากนั้นให้เอานิ้วหัวแม่มือนะคะ หักเข้าไปหาฝ่ามือ แล้วเด็กๆนะคะ หักข้อมือเข้ามาหาลำแขน จากนั้นให้เด็กๆนะคะ กันศอกออกมา ระดับมือจะอยู่ห่างกันบริเวณหัวเข็มขัดนะคะ มือทั้งสองข้างจะอยู่ระดับสะเอวหรือหัวเข็มขัดนั่นเองค่ะ ตัวพระจะต้องกางศอกออกแบบนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ นาฏยศัพท์ในท่าต่อมา นั่นก็คือ วงล่างค่ะของตัวนางนะคะ ค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างวงล่างของตัวพระกับตัวนางนะคะ ก็จะคือการกันศอกกับการไม่กันศอกนั่นเองค่ะ เด็กๆได้เรียนวงล่างของตัวพระไปแล้วใช่ไหมคะ จะมีการกันศอกนะคะ ให้เห็นเหลี่ยมของมือนะคะ แต่ของตัวนางนะคะ จะไม่กันศอก เรามาฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ ฝึกปฏิบัติเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากนะคะ ให้นิ้วทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน หักนิ้วหัวแม่มือนะคะ เข้ามาหาฝ่ามือ จากนั้นนะคะ ให้หักข้อมือขึ้น แล้วหุบศอกมานะคะ มือที่อยู่ด้านหน้านะคะ จะอยู่ใกล้กันนะคะ อยู่บริเวณหัวเข็มขัด หรือว่าระดับชายพก หรือว่าเอวของเรานั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ จะไม่กันศอกเหมือนกันกับของตัวพระนะคะ จะหุบศอกออกมา ปล่อยแขนตามธรรมชาติค่ะ ลองฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความถูกต้องและชำนาญในการปฏิบัติค่ะค่ะ เด็กๆ เรื่องที่สองนะคะ ที่คุณครูจะทบทวนให้ นั่นก็คือ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย นั่นก็หมายถึงนะคะ การแสดงนะคะ ท่าทางนะคะ อย่างมีรูปแบบค่ะ โดยนะคะ เราจะถ่ายทอดออกมาเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่าฉัน ท่าเธอ ท่าไป ท่ามา และท่ารักนั่นเองค่ะ ท่าที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เด็กๆก็ได้ฝึกปฏิบัติไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังมีบางคนที่ยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง วันนี้คุณครูก็เลยมาทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆไปทบทวนภาษาท่าทางนาฏศิลป์กันพร้อมๆเลยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อมาการฝึกปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ คือท่าตัวเราหรือว่าท่าฉันนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ จีบมือซ้ายนะคะ เข้ามาหาอกค่ะ มือขวาจีบส่งไปข้างหลัง ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า แทนความหมายว่าตัวเราหรือว่าท่าฉันนั่นเองค่ะ ภาษาท่าในท่าที่สองนั่นก็คือท่าเธอค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ ตั้งวงค่ะ จากนั้นนะคะ พลิกมือนะคะ โดยให้นิ้วทั้งห้านิ้วเรียงชิดติดกัน มือขวาจีบส่งไปด้านหลังพร้อมกับก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะคะ แทนความหมายว่า เธอ นั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ตามคุณครูเลยนะคะ ภาษาท่าในท่าที่สามคือท่าไปนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ จีบมือขวาค่ะ จากนั้นม้วนออกนะคะ แบบนี้ค่ะ มืออีกข้างหนึ่งจีบส่งไปด้านหลังนะคะ แขนตึงนะคะ เรามาฝึกปฏิบัติอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆฝึกปฏิบัติพร้อมคุณครูเลยค่ะ จีบทั้งสองข้างนะคะ มือขวาม้วนจีบออก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้านะคะ แล้วย่อตัวลงนะคะ ปล่อยจีบเป็นตั้งวงนะคะ อยู่ในระดับสายตานักเรียนค่ะ แทนความหมายว่าไปนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้เลยนะคะ ภาษาท่าท่าต่อมา คือท่ามานั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือซ้ายตั้งวง จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆหักมืองอลงมา คล้ายๆกับกวักมือเรียกนะคะ บิดเข้ามาหาในลักษณะตัวเองค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะมาทำอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ เริ่มเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือซ้ายตั้งวงนะคะ มือขวาจีบส่งไปด้านหลัง ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า จากนั้นกดมือลงหักมือเข้ามาหาตัวเองนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตั้งวง หักมือเข้ามาหาตัวเองนะคะ แทนความหมายว่าท่ามานั่นเองค่ะ เด็กๆฝึกปฏิบัติดูนะคะ และภาษาท่า ท่าสุดท้าย นั่นก็คือท่ารักนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างมาประสานกันไว้ระดับอกนะคะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะคะ โดยให้นิ้วทั้งห้านิ้วเรียงชิดติดกันนะคะ กันศอกออกเล็กน้อยค่ะ ลองฝึกปฏิบัติพร้อมคุณครูเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างมาประสานกันไว้ระดับอกนะคะ กันศอกออกเล็กน้อยนะคะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะคะ ย่อตัวลง เอียงศีรษะทางด้านเท้าขวานะคะ เอียงศีรษะไปทางด้านขวาเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ แทนความหมายว่ารักนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติภาษาท่าได้ครบทั้งห้าท่าตามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆ ได้ทบทวนเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่ากันไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า และหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ เป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง นาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ โดยแบบทดสอบนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ จากนั้นให้เด็กๆกากบาททับตัวอักษรที่อยู่ทางหน้าคำตอบนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กๆทำครบ สิบ ข้อ ให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่นะคะ ถ่ายรูปส่งงานนะคะ ในไลน์ส่วนตัวคุณครูโจอี้นะคะ คุณครูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์นะคะ ไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูโจอี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นการทดสอบนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจทำนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนถ่ายรูปส่งเสมอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่กับการเรียนการสอนครั้งต่อไป หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด คุณครูต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดหัวใจในช่องฉัตราพรครูอี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ